คุณลองคิดดูสิว่า มีใครบ้างครับ มีใครบ้างที่ไม่อยากจะกลับมาอยู่บ้าน มีใครบ้างที่ ที่ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย ไปอยู่ต่างประเทศ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แล้วไม่เคยคิดหวนที่จะกลับมาหาพ่อ กลับมาหาญาติพี่น้องของตัวเอง กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง มัน มันเกิดมาจากการกระทำทั้งนั้น คนเราเนี่ยครับ ผมถามเลยนะว่า คุณหนีออกจากที่ตรงนึง แล้ว แล้วคุณกลับบอกว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนดี ที่ตรงนั้นก็ดีอยู่นะ แต่ว่าฉันจะกลับไปตอนไหนก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในความเป็นจริงมันทำได้ไหม ไม่ได้ คุณสร้างปัญหาอะไรเกิดขึ้น อืม คุณดู คุณดูสองเคสนี้ให้ดีเถอะ ใครบางคนที่ออกจากหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงไป ถามว่าคุณกลับมาได้ไหม กลับมาลำบาก ข้างบ้านคุณก็มีปัญหา หน้าบ้านคุณก็มีปัญหา ญาติพี่น้องความโกรธเกลียดเครียดแค้นคุณก็สร้างมันขึ้นมา ชาวบ้านก็ไม่มีใครอยากจะคุยด้วย เพื่อนๆไม่มี นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเอง สร้างความโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตแค้นขึ้นมาในตัวตน จนมันทำ มันทำให้เห็นว่า เฮ้ย บุคคลบุคคลเนี่ยคบยาก ปัญหาที่มันเกิด นั่นแหละครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายคนบางคนเนี่ย ก็อยู่ได้แต่เพียงลำพัง แล้วก็จะมองคนอื่นว่าคนอื่นแย่ ทั้งๆที่ตัวเองก็ซุกแต่อยู่ในห้องนั่นแหละ อืม แล้วก็จะพยายามหลอกตัวเองว่า กูนี่ดีที่สุด อ่า คนที่เข้ามาหา หากูอยู่ในชีวิตกูมีแต่มาเกาะกูแดก มีแต่มาเกาะกูดัง มีแต่มาเกาะกูกิน ก็จะ ก็จะหลอกสมองตัวเองอย่างนั้น อืม เหมือนกันกับปอบยานเลยนะ ปอบยานกลับบ้านได้ไหม ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว สร้างปัญหาให้กับพ่อเนี่ยก็เยอะแยะมากมาย เออ นั่นแหละ สร้างปัญหาให้โลกทั้งใบตอนเนี้ย ผมบอกตรงๆนะ โลกทั้งใบก็หนาวขี้แล้วนะ เพราะ เพราะอีปอบนี่ก็สามหมายแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ก็เสกสรรปั้นแต่งอยู่ในโลกแคบๆของเขานั่นแหละ เอ่อ อยู่ในโลกแคบๆของเขานั่นแหละ เจ็บไข้ได้ป่วย ก็อยู่แต่ในห้องนั่นแหละ อืม ผมบอกไว้เลย ไม่ได้มี คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมชอบพูดอย่างหนึ่งก็คือนกน้อยในกรงทองเลย คิดว่าตัวเองเก่ง อยู่แต่ในรูของตัวเอง มันไม่มีเวลาสโลไลฟ์ ไปเที่ยว ไปเล่น ไปกิน ไปมีความสุขกับครอบครัว คุณมีแต่ชีวิตไง <laughs> คุณมีแต่ชีวิตที่ยังมีลมหายใจอยู่ เออ มีแต่ชีวิตที่ที่มีลมหายใจอยู่แค่นั้นเอง ไม่มีมันไม่มีชีวาไง ชีวิตชีวามันไม่มีไง จริงๆในเนี่ยในความเป็นจริงอะนะ ในความเป็นจริง ผมถามว่าคนคนหนึ่งอยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้อะไรยังไง อยู่แต่ในห้องหมกมุ่นอยู่กับความหาเรื่องคนนั้นมาด่าคนนี้ เรื่องคนนั้นเนี่ย ชีวิตวิ่งวนอยู่แต่เนี่ย ถามว่าได้อะไรไหม ได้จิกได้ด่าคน <coughs> คุณนำพา สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ลำไพสวัสดีครับผม เขาไม่มีโลก มีโลกสโลไลฟ์ไปเที่ยวไปเล่นนะนะ ชีวิตบั้นปลาย บั้นปลายของมนุษย์ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ ตอนนี้ผมบอกตรงนะ เห็น เห็นชีวิต เห็นชีวิตที่กำลังดิ้นอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า สิ่งหนึ่งที่ สิ่งหนึ่งที่จะ ที่จะทำลายอีปอบยานได้นะครับ ที่จะให้มันตุยนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ โรคเครียด โรคเครียดนะ เครียดที่จะเอาชนะคนอื่นนะ แต่ก็เอาชนะไม่ได้ เครียดที่จะเอาชนะคนอื่น แต่ก็เอาชนะเขาไม่ได้ อืม <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะครับ ปอบยานเครียดที่ ที่ อันนี้ผมบอกตรงๆนะ ปอบยานเครียดที่จะเอาชนะแม่นะ อืม ที่จะเอาชนะแม่แมวนะ ซึ่งผมบอกตรงนะครับ จะให้ตายแค่ไหนนะครับ มึงก็ชนะแม่กูไม่ได้หรอก มึงจะไปขุดคุย มึงจะไปหาข้อมูล มึงจะอะไรมาทำร้าย มันก็ทำร้ายเขาไม่ได้หรอก เพราะอะไรรู้ไหม ชีวิตเขากับชีวิตมึง มันโคตรแตกต่าง กูจะบอกให้ ชีวิต ชีวิตของแม่กับชีวิตของปอบยาน มันโคตรแตกต่าง มันโคตรแตกต่าง อืม กูจะบอกให้ ต่อให้เขาไม่ได้มายุ่ง ต่อให้เขาไม่มายุ่งกับ กับหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนี้ ชีวิตเขาก็ดีดี กูจะบอกตรงๆนะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกอะไรนะ เอาแค่อาหารอยู่บนโต๊ะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันก็โคตรแตกต่างในชีวิตมึงแล้ว กูจะบอกให้ยาน เออ ชีวิตเขาอะ <laughs> ชีวิตที่มันมีความสุข ชีวิตที่ยังอยู่กับสามี ชีวิตที่ยังอยู่กับลูกเขา ชีวิตที่จะไปไหนมาไหนก็ได้ ชีวิตที่ไปเที่ยวไปกินอาหารอร่อยๆที่ไหนก็ได้ อืม ชีวิตที่ ผมบอกตรงๆนะ เอาแค่ เอาแค่อาหารอยู่บนโต๊ะ ผมไม่ได้ ไม่ได้ดูถูกหรอกครับ กูดู กูดูแล้ว นั่นแหละ ไม่มี มึงบอกตรงๆนะครับ มึงไม่มีอะไรที่จะไปชนะเขาหรอก เหมือนกับมึงที่มึงจะเอาชนะกูไง มึงไม่สามารถที่เอาชนะกูได้หรอกยาน เพราะกูอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เออ กูอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง มึงอะอยู่ในโลกแห่งการมโน คนหนึ่งโกหก คนหนึ่งอยู่กับความเป็นจริง ได้แต่ความสะใจและการมโน แต่วันหนึ่งมันก็อยู่ในความเป็นจริงไง อืม ผมถึงบอกแล้วไงว่าทำอะไรกูได้ บ้าน บ้านที่อยู่ของตาของยายนั่นน่ะ เอาบอกตรงนะครับ ลูกๆ จริงๆคนที่สร้างเนี่ยก็จะมีไม่กี่คนหรอก อืม ทุกคนก็ช่วยกัน สร้าง ฝาบ้านก็ของป้ากับลุงเป็นคนซื้อ ไอ้ฝาเชื้อราน่ะ เออ อยู่ข้างล่าง ห้องที่ตาแกนอน มีห้องแอร์น่ะ อันนั้นก็ ก็เป็นเงินของผม ผมก็จ่ายตังค์ไปห้าหมื่น อืม ปูกระบอกกระเบื้องน่ะ ก็เงิน เงินผมเท่านั้น ตอนนั้นที่ เอ่อ เก็บเงินได้ ก็ไปซื้อกระบงกระเบื้องอยู่ เอ่อ ผมไปซื้ออยู่โลตัส ไอ้โกบันเฮาส์โทษที โกบันเฮาส์ ก็ไป ก็ไป ตากับยายนั่นแหละ เอารถของ ของน้าตอนั่นแหละไปขน ในวันนั้นน่ะ เออ ก็ ก็เป็นเงินผมเนี่ยทำตรงนั้น กำพงกำแพงก็เราก็เป็นคนทำให้พ่อให้แม่ ถือว่า อำนวยความสะดวกให้เขามีความสุขในบั้นปลายชีวิต อืม นั่นแหละ เราก็ทำให้ เงินที่ได้มาจากอะไร เงินที่ได้มาจาก YouTube นั่นแหละ ที่ผมสร้างกำแพงให้ สร้างห้องครัวให้น่ะ สร้างห้องน้ำซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ อืม ทำไมต้องทำโรงสีใหม่ มันควัน มันเสียงดัง ก็ต้องทำห้องเก็บ เก็บเสียงให้ มิดชิด ฝนตกมันจะได้ไม่สาดเข้าเครื่อง เครื่องสีข้าว ก็ เราก็ซื้อให้ อืม บ้านหลังนั้น ยังไงยังไง มันก็เป็นบ้านของพ่อของแม่ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว ก็จะตกเป็นของลูก <laughs> มันเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าถ้าทำทำพินัยพินัยกรรมเหรอไม่หรอกครับ เราไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ความเขาเรียกอะไรอะพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะบอกว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปก็ถือเอาความสัจจะของบิดามารดาบอกว่าจะให้อะไรยังไงก็ก็มีอยู่แค่นั้นเราไม่ได้เราไม่ได้มีปัญหาเหมือนใครบางคนนะนะลูกๆสี่ห้าคนนี้ไม่มีใครมีปัญหานอกจากใครบางคนนั่นแหละไม่มีเลยทุกคนต่างมีครอบครัวกันหมดแล้วมันเป็นอย่างนั้น <coughs> คุณรักษาสวัสดีครับผมต้องถามว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราเราสูญเสียอะไรนะผมไม่ได้เสียอะไรนะเราอยู่กับความเป็นจริงเออเราอยู่กับความเป็นจริงอย่าไปโกหกพกลม เอฟ ซี อืมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไปโกหกโกหกพกลม เอฟ ซี เมื่อไหร่นะครับคำว่าโกหกนี่นะวันหนึ่งนะครับถ้าคุณไปสู้กับความจริงยังไงยังไงคุณก็แพ้เออนั่นแหละ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น <laughs> มันเหมือนกันอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะไอ้ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณพยายามโกหกเมื่อไหร่คุณไปเจอความจริงคุณก็แพ้เสียดายเงินแทนเสียดายเงินแทน <coughs> คุณคุณธิดาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เสือครับผมเสียดายเงินเสียเงินสี่แสนห้าแสนเสียดายอืมเพราะอะไรรู้ไหมคนเราถ้าไม่พูดความจริงนะครับถ้าไม่พูดความจริงสุดท้ายมันมันก็ต้องสูญเสียตรงนั้นเออเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณฝึกโกหกเมื่อไหร่นะครับเออมโนโลกมโนเมื่อไหร่เป็นไงล่ะยานยานเป็นคนการันตีเองนะว่าไม่มีปัญหาสบายใจได้อ่าทุกครั้งที่มีปัญหานะยานจะบอกว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเตรียมหลักฐานให้เดี๋ยวเก็บคลิปเดี๋ยวแกะเทปอืมไม่มีปัญหาหรอกสบายใจได้เออยานสามารถปกป้องเขาได้ไหมแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องสามารถปกป้องเขาได้สักอย่างไหมห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานปลิวไปกับสายลมนะตอนนั้นการันตีการันตีโอ้โหไม่มีปัญหาโน่นนี่ นักกฎหมายสีสุขอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็บอกไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา สวัสดีคุณแดงยาฮาชีครับผม มันเป็นอย่างนั้น สุดท้ายเป็นยังไง ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซาน หายวับไปกับตา แล้วก็แล้วก็ไม่ได้บอกนะ อืม สุดท้ายก็เฉยๆสุดท้ายก็ปล่อยไปตามสายลมไม่พูดถึง ไม่พูดถึงสักแอะ โอ้ตอนนั้นโอ้โหขยี้ได้วันละสิบคลิปสิบคลิปสิบคลิปอ่ะ อืมไม่มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> สุดท้ายเป็นยังไง อืมสุดท้ายก็สูญเสียห้าไร่ไป ยานพูดถึงไหมยานไม่พูดถึงเลย เออ อันนี้โลกโลกที่มันเกิดขึ้น อ่า มันเป็นอย่างนั้น